การล่มสลายของระบอบคอมมิวนิสต์ครับทำให้พวกนักเตะเนี่ยได้ส่งผลทันทีนะครับเนดเวดเป็นดาวรุ่งครับที่ได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆในตอนนั้นนะครับทำให้เจ้าตัวนั้นได้มีโอกาสออกมาค้าแข้งอย่างต่างแดนช่วยให้ลาซิโอนั้นสามารถจบที่อันดับ 4 ของตารางคะแนนเล่นไป 32 เกม ยิงไปถึง 7 ประตูในตอนนั้น สวัสดีครับพี่น้องชาวคมติดขอบทุกคนนะครับวันนี้เจอกับพี่ชัยใส่กระตาตะกแตนแม่นยกระตอกนะครับหรือว่าบก.ชัย นะฮะในอีกหนึ่งบทบาทครับทางคมติดขอบ on air ทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับนี่เป็น
Okay.
EP ที่ 42 แล้วนะครับ พี่น้องทุกคนครับวันนี้พี่ชัยมีเรื่องราวที่น่าสนใจ นะครับของนักเตะคนหนึ่งครับที่เป็นตำนานและปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในวงการฟุตบอล และขึ้นมาเป็นระดับผู้บริหารด้วยน่าสนใจนะครับกับเรื่องราวของเขาคนนี้นะครับนั่นก็คือพาเวล เนดเวด ใครเป็นแฟนฟุตบอลในยุคปลาย ทศวรรษที่ 90 นะแล้วก็ต่อเนื่องมานะฮะมาถึงยุค 2000 นี่ไม่มีใครไม่รู้จักพาเวล เนดเวดครับสุดยอดนักเตะของลาซิโอแล้วก็ยูเวนตุส เราย้อนกลับหลังไปครับในปี 1996 ครับที่อังกฤษเนี่ยเป็นเจ้าภาพฟุตบอลยูโรในตอนนั้นนะครับทัวร์นาเมนต์นั้นครับมีชาติเล็กๆอยู่ชาติหนึ่งที่มันแตกมาจากชาติใหญ่ครับก็คือสาธารณรัฐเช็ก
Okay.
เปิดตัวในปีนั้นนะครับ เช็กที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกินนะพวกเขาคว้าถึงรองแชมป์ได้สำเร็จเลยนะครับ และเป็นปัจจัยที่ทำให้ทั่วโลกนะรู้จักทีมชาติเช็กทีมนี้เราย้อนหลังกลับไปครับในปี 1980 นะครับในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของยุโรปครับโดยเฉพาะสภาพการเมืองนะครับหลังจากเรื่องของสหภาพโซเวียตที่เริ่มสะเงาะสะแงะงอนแง่นนะฮะและก็มันทำให้บรรดาชาติที่อยู่ในบริวารของหลังม่านเหล็กหรือสหภาพโซเวียตเนี่ยก็มีปัญหาพอสมควรเชโกสโลวาเกียครับตอนนั้นก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับในยุคนั้นเชโกสโลวาเกียนะครับเป็นชาติที่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับได้รับอิทธิพลอย่างสูงจากทางสหภาพโซเวียตด้วยนะครับและก็มีกฎเหล็กของนักเตะนะครับที่เป็นชาวเชโกสโลวาเกียในยุคนั้นเนี่ย ว่าไม่อนุญาตให้นักเตะคนใดก็ตามครับออกมาค้าแข้งใน ต่างแดนถ้าอายุยังไม่ถึง 32 ปี กว่ามึงจะ 32 หมดสภาพแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เห็นนักเตะดาวรุ่งของเชโกสโลวาเกียในตอนนั้นที่มาเล่นในลีกดังๆแต่ว่าครับในปี 1989 ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับเมื่อกำแพงเบอร์ลินครับที่สร้างมากว่า 30 ปีก่อนหน้านั้น ได้ทลายลงครับมันเกิดเหตุการณ์ที่การแบ่งแยกของตะวันตกและตะวันออกของเยอรมันมันสิ้นสุดลง หลังจากความล่มสลายของสหภาพโซเวียตกำแพงเบอร์ลินล้มลงไปและนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของการที่ประเทศอย่างเชโกสโลวาเกียก็ออกจากหลังม่านเหล็กของรัสเซียของหรือสหภาพโซเวียตนั่นเองและทำให้พวกเขานั้นตัดสินใจครับที่จะเลือกทางเดินของตัวเองครับแน่นอนครับเชโกสโลวาเกียแตกออกมาเป็น2ชาติครับก็คือสาธารณรัฐเช็กหรือในปัจจุบันที่เปลี่ยนเป็นเช็กเคีย และก็อีกประเทศหนึ่งคือประเทศสโลวาเกียนั่นเองนะครับการล่มสลายของระบอบคอมมิวนิสต์ครับทำให้พวกนักเตะเนี่ยได้ส่งผลทันทีนะครับเนดเวดเป็นดาวรุ่งครับที่ได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆในตอนนั้นนะครับทำให้เจ้าตัวนั้นได้มีโอกาสออกมาค้าแข้งอย่างต่างแดนและนั่นก็คือทีมลาซิโอในอิตาลี ที่พาเวลเนดเวดนั้นเนี่ยออกมาและทำผลงานกับลาซิโอได้อย่างตึงตะลึงมากนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่งนะครับที่ช่วยให้ลาซิโอนั้นสามารถจบที่อันดับ 4 ของตารางคะแนนเล่นไป 32 เกม ยิงไปถึง 7 ประตูในตอนนั้นกองกลางผมบอลครับที่ขยันเหลือเกินนะครับแล้วก็พาลาซิโอเนี่ยคว้าแชมป์ครับ กัลโช่เซเรียอาได้สำเร็จคว้าแชมป์โคปาอิตาลีอีก 2 สมัยแชมป์ยูฟ่าคัพวินเนอร์อีก 1 สมัยและ รองแชมป์ยูฟ่าคัพอีก 1 สมัยในตอนนั้น หลังจากนั้นครับผลงานโดดเด่นเหลือเกินครับพาเวลเนดเวดก็เลยถูกซื้อตัวไปร่วมทีม ยูเวนตุสในปี 2001 เขาไปแทนที่ของเซียดีนซีดานครับยอดนักเตะที่ย้ายไปอยู่เรอัลมาดริด
Okay.
8 ปีในถิ่นเดเล่อันปีครับพายูเวนตุสนี่เถลิงแชมป์มากมายยิ่งใหญ่เหลือเกินพาเวลเนดเวด นะครับได้แชมป์เซเรียอาหรือว่าสคูเดโต้เนี่ย2สมัย รองแชมป์โคปาอิตาเลียอีก 2 สมัยและรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 1 สมัย นอกจากนั้นแล้วนะครับในกรณีที่ยูเวนตุสเนี่ยตกต่ำเหลือเกินในเรื่องของการโดนจับได้ในคดีกัลโช่โปลี การล้มบอลอะไรต่างๆนะฮะการติดสินบนเจ้าหน้าที่ นะฮะทำให้ยูเวนตุสโดนปรับตกชั้นเนดเวด ตอนนั้นก็พร้อมที่จะลงไปกับทีมด้วยโอ้โหนี่คือสุดยอดเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้พาเวลเนดเวดนั้นอยู่กับทีมต่อไป จน ยูเวนตุสกลับขึ้นชั้นมาแล้วเจ้าตัวก็เลิกเล่นไปก็กับยูเวนตุสและปัจจุบันก็เข้ามาเป็นผู้บริหารแขวนสตั๊ดในปี 2009 อยู่กับทีมและ บริหารทีมในปัจจุบันเป็นถึงตำแหน่งใหญ่มากนะครับ เขาเป็นถึงตำแหน่งในส่วนของผู้อำนวยการด้านกีฬาเลยของยูเวนตุสนะครับซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่ พาเวลเนดเวดนั้นรักนะฮะในทีมยูเวนตุสเป็นอย่างมากความทุ่มเทตั้งแต่สมัยเป็นนักฟุตบอลครับคนอื่นไปพักเนดเวดซ้อมต่อ เล่นได้ดีใช้อาจจะไม่ได้มีชั้นเชิงที่สูงแต่ใช้พละกำลังใช้ความแข็งแกร่งความขยัน ใช้พรแสวงมากกว่าพรสวรรค์ สุดท้ายครับเนดเวดก็คือสุดยอดนักเตะคนหนึ่งและในปี 2003 อย่างที่บอกไปนะครับพาเวลเนดเวดคว้าบัลลงดอร์ได้ นี่คือสุดยอดนักเตะของเช็กหรือว่าเช็กโกสโลวาเกียเดิมเป็นคนที่ 2 ต่อจากทางด้านของโจเซฟมาโซปุส และนี่คือความยอดเยี่ยมครับของพาเวลเนดเวดที่พี่ชัยนำมาเล่าให้ฟัง หนึ่งในบอร์ดบริหารคนปัจจุบันของยูเวนตุสซึ่งจากนี้ไปก็คงจะไม่ทำแบบเดิม คงไม่ติดสินบนเจ้าหน้าที่อะไรอีกแล้วแหละยูเวนตุสก็เดินหน้าต่อไป และกำลังเรียกคืนความยิ่งใหญ่จากอินเตอร์กลับมาต้องดูครับว่าจะทำสำเร็จไหมในยุคของพาเวลเนดเวดที่เป็น หนึ่งในหัวเรือใหญ่ในการนำยูเวนตุสยอดทีมแห่งตูรินทีมนี้และนี่คือเรื่องราวใน EP นี้ครับของพาเวลเนดเวดและคมติดขอบกับบก.ชัยเจอกันใหม่ EP หน้านะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ ติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดมันทุกอย่างที่คุณมีนะครับ เรื่องราวของกีฬาเป็นเรื่องที่คุณต้องรู้ครับ